สวัสดีครับผมวินภาพอาจารย์คณะโภชนาการสถาบันเทคนิคการแพทย์ไทยด้วยประสบการณ์มากกว่า30ปีในด้านโภชนาการสุขภาพกระดูกและข้อผมขอแนะนําผลิตภัณฑ์นมธัญพืชบำรุงก,กระดูกและข้อ o ว i s o โ o โผมยืนยันโ o ว i โ o โ o เป็นผู้นําด้านโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม ในประเทศไทยด้วยสูตรโภษนาการโปรตีนจากพืช100%ด้วยตัวคุณภาพสูงนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเพื่อช่วยรักษาปัญหาอาการปวดกระดูกข้อต่อฟื้นฟูก,กระดูกและข้อและข้ออย่างครบวงจรในขณะที่เสริมสารอาหารที่เป็นเพื่อช่วยกระดูกแข็งแรงยืดหยุน่นโอวิชโกเป็นผลิตภัณฑ์แรกในประเทศไทยที่ได้รับผลทดลอง อย่างเข้งมงวดตามมาตรฐาน FDA จากสหรัฐอเมริกาอย่างครบถ้วนตามหลักเกณฑ์โภชนาก,การสั้นนนำของผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพสำหรับสุมชน สาเหตุที่โอวิชโกสร้างความก้าวหน้าในการรักษาโรคข้อเข่าเสือ่อมเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในท้องตลาดที่นํำไ้สารออกฤทธิ์สำหรับโรคข้อเข่าเสือ่อมซึ่งก็คือยูนิเวอร์สตินนี่ก็คือสารออกฤทธิ์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกได้รับการจดทธิบัตรและได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยตามมาตรฐานแกลสสหรัฐอเมริกาด้วยส่วนผสมที่มีสารออกฤทธิ์ ยูนิเวอร์สตินทำให้โอวิชกัวมีความสามารถในการบรรเทาอาการเจ็บปวดช่วยพยุงข้อเข่าอักเสบได้ดีและลดอาการปวดของกระดูกและข้อหลังจากใช้เพียง3วันโดยเฉพาะ3สูตรสารออกฤิ์ก็คือยูนิเวอร์สตินเอ็มเอสเอ็โกมินเอจะช่วยให้การทำงานของร่างกายเคลื่อนไหวดีขึ้นฟืน้นฟูกระดูกและข้ออย่างรวดเร็วป้องกันกระดูกเสื่อมกระดูกพุนและป้องกันกระดูกและข้อ ให้แข็งแรงไม่เพียงมีจุดเด่นในการรักษาอาการปวดข้อเข่าได้อย่างรวดเร็วเท่านั้นโอวิชโกนยังเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงกระดูกและข้อหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีคุณสมบัติในการเสริมสร้างสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพหลังจากใช้เพียง1เดือนด้วยรายการส่วนผสมอย่างสั้นเยี่ยมจาก11ชนิด ถั่วคุณภาพนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเช่นแอลมอนวอนัทมะม่วงหินมะพานานเป็นต้นโอวิโชโกได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วมีสารอาหารที่จำเป็นมากมายสำหรับการปรับปรุงความต้านทานการปรับปรุงระบบย่อยอาหารสุขภาพที่ดีต่อหัวใจสมองนอกนี้โอวิโชโกยังมี แห่ฮาด์ีสชนิดโอเมก้า369ด้วยการใช้งานที่โดดเด่นจากส่วนผสมคุณภาพสูงผมและผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านการังตีว่าโอวิชโกเป็นนมธัญพืชอันดับหนึ่งสำหรับผู้ป่วยโรคก,กระดูกในประเทศไทยที่มีความสามารถในการเสริมสร้างสุขภาพกระดูกควบคุมในขณะเดียวกันเวลาช่วยให้กระดูกและ ข้อแข็งแรงอ่อนนุ่มป้องกันโรคก,กระดูกพุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ด้วยส่วนผสมจากถั่วอ่อนโยนโอวิชโกจึงเหมาะสำหรับคนทานมังสวิรัตโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันด้วยการใช้ง,งานที่โดดเด่นจากส่วนผสมคุณภาพสูงผมและผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านการันตีว่าโอวิชโกเป็นนมธัญพืชอันดับหนึ่งเหมาะมโรคข้อเข่าเสื่อม ที่สามารถดูแลรักษาสภาพอย่างควบคุมในขณะเดียวกันยังช่วยให้กระดูกและข้อแข็งแรงและยืดหยุ่นพร้อมทางป้องกันโรคก,กระดูกและข้ออย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ส่วนผสมธันพืชที่อ่อนโยนโอวิโชโกจึงเหมาะสำหรับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่ทานมังสวิรัตและผู้ที่เป็นโรคหัวใจเบาหวานผมยืนยันว่าถ้าทานโอวิโชโกเป็นประจำวันละสองแก้วก็จะเห็นผล อย่างชัดเจนภายใน7วันอาการสามือสาเท้าอาการปวดตรงข้อก็อจะค่อยๆหายไปถ้าทานครบ30วันก็จะคล่องตัวได้เร็วขึ้นสะดวกสบายไม่มีอาการเจ็บปวดอีกต่อไปผมขอย้ำอีกครั้งว่าโอวิสกุกูนมธัญพืชบำรุงกระดูกและข้อเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำไซส์ชนผสมคัดสั่จากธรมรมชาติ100% โอวิชโกวันนี้เพื่อฟื้นฟูระบบกระดูกและข้อให้แข็งแรงยืดหยุ่นดีนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขสุขภาพที่ดีขึ้นสวัสดีครับ